โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคนดูอีกครั้งด้วยนะครับผมโดยคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนสูตรการฟาร์มสูตรที่ 2 นะครับผมสำหรับ Anime Vanguard อัปเดตที่ 9.5 นั่นเองนะครับผมก็อัปเดตนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้วิธีการฟาร์มไปหลากหลายแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อคืนหรือว่าช่วงเย็นๆหรือเปล่าเนี่ยแหละมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวของ update log เนี่ยได้ทำการอัปเดตออกมานะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวโหมด Infinite เนี่ยมันได้มีการ buff ในส่วนของค่าใบไม้ที่เราจะได้นั่นเองนะครับผมจากตอนแรกเนี่ยได้น้อยมากตอนนี้เนี่ยได้เยอะขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ AFK ได้นะครับผมโดยคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาสอนวิธีการเล่นละกันแต่ว่าเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้นโดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วยโดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นแต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกันโดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกมปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้นใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับส่วน line up นะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ตัวที่ทำให้บวกถึง 100% นะครับแต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับใช้ได้หมดเลยไม่ตายตัวเลยอย่างทีมสมมุติว่าโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาต save ทีมตัวนี้ไว้นะครับ save ทีมตัวนี้นะครับแล้วพี่ก็โหลดมาแล้วพี่โหลดทีมเปล่ามานะครับอันนี้พี่ก็จะใช้แค่ตัวของ Speed Wagon นะครับนี่ Speed Wagon นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นไอ้ Black Hole อ่ะ Black Hole นะครับแล้วก็อาจจะเป็นซูคุนะนะครับผมซูคุนะก็ได้อ่ะซูคุนะอันนี้ก็คือ skin ทั้งหมดเลยหรือว่าใครที่สายแบบแบบไม่มีพวกตัวอะไรเยอะนะครับก็อาจจะใส่เนี่ยพวกใส่เพโลน่ามาก็ได้หรือว่าใส่พวกตัวอื่นๆมาก็ได้อย่างถ้าสมมติบางคนโชคดีได้ไอ้บอสมาแล้วก็ใช้ไอ้บอสก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัว damage ไม่ต้องใช้เยอะเลยอันนี้ตัว damage ไม่ต้องใช้เยอะนะครับผมแต่ว่าให้พี่แนะนำนะให้พี่แนะนำคือเวลาเราเล่นช่วงแรกเนี่ยเราอยากผ่านไวๆเนี่ยก็ยังจะต้องใช้ซาสึเกะอยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะไม่ใช้ซาสึเกะก็สามารถใช้ในส่วนของพวกไอเซนได้นะครับไอเซนก็มีความสามารถใกล้เคียงกันนะครับสามารถใช้ได้เช่นกันโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับก็เวลาเราเริ่มเล่นนะครับให้กดที่ตัวของ i นะครับผมกดปุ๊บแล้วก็ create นะครับแล้วก็ไปที่ infinite mode นะครับผมแล้วเราก็กด start เลยโอเคครับหลังจากที่เราเข้าด่านมาแล้วนะครับผมก็ ให้เราเนี่ยก็เริ่มด่านปกติเลยนะครับผมนี่ปุ๊บไปนะครับแต่ว่าคือของพี่เนี่ยพี่เอาซาสึเกะมาพี่ก็จะรีบวางซาสึเกะตั้งแต่ wave แรกเลยนะครับนี่จะวางเป็นแบบนี้เลยก็คือ fam ซาสึเกะเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวสายฟ้าใช่ไหมก็มันจะทำให้ช่วงเล่นช่วงแรกเนี่ยมันจะทำ damage ได้ดีนะครับผมนี่แล้วก็แบบนี้เลยสมมุติว่าถ้าเราอยากให้มันทำ damage ไวๆเลยเราก็อาจจะวาง Speed Wagon ซะหน่อยนะครับผมแล้วเราก็อัพตัวตังนะนี่ อัพตัวตังไป ปึ๊บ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  โอเค ก็ แล้วก็ โอเคอัพไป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  อันนี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนอันนี้เนี่ย ข้อดีของมันคือ 1 คือ AFK ง่าย 2 คือเราสามารถที่จะเก็บคิวได้นะ ระหว่างนั้นก็คือเก็บคิวพวกตัวละครหรือพวกอะไรได้ด้วยนะครับผมแล้วแต่ macro หรือว่าแล้วแต่เราจะมีเวลานะครับผมอย่างสมมุติตอนนี้เนี่ยพี่ทำการฟาร์มของซาสึเกะอยู่ใช่ไหมแล้วก็เอ้ยพี่อยากเก็บคิวไอ้ The Boss ด้วยอ่ะพี่ก็นี่วางเลย The Boss ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะแบบนี้นะครับผมก็ให้มันโจมตีไปด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ อัพไปมันจะได้เคลียร์มอนไวๆยิ่งเคลียร์มอนไวเนี่ยในช่วงแรกนะครับยิ่งเคลียร์มอนไวเนี่ยจะทำให้ตัวของ wave แต่ละ wave เนี่ยมันผ่านไปได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเราก็จะทำรอบได้ไวยิ่งขึ้นนะ โอเคนี่จะเป็นแบบนี้นะครับผมหรือว่าจริงๆเล่นแบบปล่อยๆเลยก็ได้นะสำหรับคนที่มีในส่วนของตัวพวก Monarch หรือว่าไม่มีคือ Monarch ก็จะสบายมากก็คือวางปุ๊บแล้วเก่งเลย ส่วนถ้าใครที่ไม่มี Monarch ก็สามารถเล่นได้เช่นกันอย่างซาสึเกะพี่เป็น Ethereal ก็ถือว่ายังสบายอยู่เห็นปะมีแฟมอะไรพวกนี้มันก็จะยังเคลียร์ได้แบบรวดเร็วเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลง detail ในส่วนของตัว อัปเดต log นิดนึงนะครับผม ก็สิ่งที่พี่พูดไปว่าเขา buff ในโหมดของ Infinite มาหรือว่าโหมด Infinity มาเนี่ยก็คือเขาว่าทำให้สเกลอ่ะมันสูงขึ้นนะครับผมในแต่ละ wave ที่เราเล่นนั่นเองนะครับผมจาก wave ที่ 20 เนี่ยเราจะได้อยู่ที่ 3,000 ใช่ไหมก็ ตอนนี้เนี่ยก็คือมันจะมีการเพิ่มทุกๆ 10 wave จากปกติเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะ มันจะเพิ่มทุกๆ 20 wave จะ 20 40 60 80 อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเพิ่มทุกๆ 10 wave แล้วหลังจากที่เลย 20 wave ไปก็จะเป็น 20 30 40 50 60 70 80 90 100 อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ในแต่ละสเกลในแต่ละ 10 wave เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าตัวคูณนะครับตัวคูณก็คือตอนแรกเลยอ่ะก็คือจาก wave 20 ไป wave 30 เนี่ยจะเพิ่มเป็น 0.1 ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเพิ่ม 0.05 เท่าก็คือ 0.15 0.2 0.25 0.3 0.35 0.4 0.45 เพิ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับผมแล้วก็โหมดนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับตัวของโหมดแรกหรือ regular mode โหมดทั่วไปเพราะว่าโหมดนี้เนี่ยยิ่งเราเล่นเนี่ยค่าเฉลี่ยในการได้เนี่ยจะยิ่งคุ้มนะครับผมจะไม่ใช่แบบว่าสายแบบ 20 wave และรี 20 wave และรีเนี่ยจะได้น้อยมาก แต่ถ้าเราเล่นสัก 60 wave ขึ้นไปเนี่ยเผลอๆเนี่ยค่าเฉลี่ยในแต่ละ wave ที่เราผ่านไปเนี่ยได้เยอะกว่าตัวของ regular mode ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า regular mode เนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณเฉลี่ยนะนาทีละ 1,000 นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Infinite Wave เนี่ยถ้าเราเล่นหลาย wave คือเหมือนครึ่งชั่วโมงขึ้นไปอ่ะเราจะได้แทบจะเป็นนาทีละพันบวกบวกเลยนะครับพันบวก1,100 1,200ได้เลย นั่นเองนะครับผมโอเค อันนี้ก็ เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เลยเอามานำเสนอกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือในส่วนของ skin ด้วยนะครับผมอย่างที่พี่บอกไปพี่ไม่แน่ใจว่าพี่ได้บอกเพิ่มเติมไปไหมแต่ว่าที่พี่เน้นว่าต้องใส่ skin หรือต้องใส่ตัวละคร เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยมันมีในส่วนของคูณ skin แล้วนะครับผมตอนแรกเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันมีไหมแต่เหมือนพี่ลองแล้วมันไม่มีนะ ก็ ให้เรามาเล่นอันเนี้ยแล้วเราใส่ skin หรือใส่ unit ของตัวอัปเดตนี้มาด้วยนั่นเองนะครับผมใส่แค่ 100%ก็พอนะเพราะว่ามันบวกไม่เกินนี้ก็คือSpeed Wagon 25 ใช่ไหม Black Star เนี่ย50 ถ้ามี skin ด้วยแล้วก็สุคุนะอีก 25 แต่ถ้าสมมติว่า Black Star ไม่มี skin ก็ Speed Wagon skin Black Star ตัวของสุคุนะเปโกล่าก็ได้อันนี้ก็คือ 50 แล้วนะครับสุคุนะ skin อันนี้ก็คือ101แล้ว แต่อันนี้ที่พี่ใส่มาเนี่ยอันนี้คือ 150 นะ แต่ 150 แบบมันไม่มีผลมันได้แค่ 100 เท่านั้นนะครับผมโอเคแล้วก็มันจะมีในส่วนของ Max ด้วยนะ Max ก็คือเขาเรียกว่าจำนวนการที่เราจะได้ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบไม้อะไรเงี้ยต่อรอบนะครับผมก็คือเราจะได้รอบแล้ว 67,200 ถ้าเราใส่ skin นะอันนี้คือเขาบอกว่า with max skin boost นะครับผมอันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเราใช้ในส่วนของ skin ด้วยเราจะได้ประมาณนี้นะครับผม 67,200 นะครับ ก็จะบวกเข้าไปเรื่อยๆ อันนี้พี่ลองเล่นดูนะ ก็มันจบที่ประมาณ 33,000 แสดงว่ามันน่าจะตันจริงนะ มันน่าจะตันจริง แต่ว่าถ้าใครที่ลองเล่นเกินไปมากกว่านี้แล้วได้เยอะกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นั่นเองนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็เราอธิบายในส่วนของว่าทำไมโหมดนี้มันถึงมีความ ฟาร์มง่ายแล้วก็ฟาร์มได้เยอะขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 9 นาที 5 วินะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ 6,000 ใบไม้นะครับ ถ้าเราใส่ skin ครบนั่นเองนะครับผม อันนี้ 9 นาทีนะ แล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าหลังจากนี้ก็คือ wave ที่ 20 30 40 50 เราก็จะได้ทุกๆ wave แล้วนะครับผม 10 wave ได้ 6,000 10 wave ได้ 6,000 10 wave ได้ 6,000 รวมถึงว่าเราจะได้ในส่วนของโบนัสที่เพิ่มด้วยก็คือรวมถึงโบนัสด้วยก็คือ 0.1 0.15 0.2 0.25 0.3 พวกนี้นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะทำให้เราได้แบบง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของสำหรับคนที่อยากฟาร์มอีเวนต์ใหม่แต่ว่าไม่อยากเล่น regular mode หรือโหมดทั่วไปนั่นเองนะครับผมก็โหมดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ฟาร์มง่ายมากๆ แล้วก็สามารถ AFK ได้อันนี้พี่ค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับยังไงใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีนะครับ